การทำวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ โดยการผนวกเรื่องของ ไบโอเทคโนโลยี นะครับในปัจจุบันทั้งหมด เพื่อทำยังไงก็ได้ เพื่อให้เราปราศจากจากการมีภาวะเสื่อมแสงร่างกายนะครับ แล้วก็การเป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับผม โดยปกติณปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ย มีสเต็มเซลล์อยู่แล้วในทุกส่วนของอวัยวะของคนเราทั้งหมดเลย เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับสเต็มเซลล์ของเราจะแก่ลงเรื่อยๆตามลำดับ และมีคุณภาพที่ต่ำลงเรื่อยๆตามตามลำดับไอการที่เรามีโรคต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เนื่องจากความเสื่อมเหตุผลก็คือสเต็มเซลล์ของเราน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การจัดเก็บสเต็มเซลล์ตั้งแต่เราอายุน้อยๆ สุขภาพของเราจะแข็งแรงด้วยสเต็มเซลล์ของเราที่แข็งแรง เมื่อเรามีการนำมาใช้ต่อยอดในอนาคต เมื่อเทคโนโลยีพร้อมการรักษาพร้อม เราใช้สเต็มเซลล์ของเราณอายุปัจจุบันที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบในการรักษาของเราเมื่อเรามีภาวะเสื่อมแซมเอ่อเสื่อมโทรมต่อไปในอนาคตครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นบริษัทหนึ่งหรือบริษัทเดียวในประเทศไทยที่สามารถกล้ารับประกันคุณภาพของสเต็มเซลล์ของเราได้ว่าทุกการใช้งานหรือทุกการละลายออกมาปุ๊บคุณภาพของสเต็มเซลล์จะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน เนื่องจากว่า process ของการแช่แข็งนั้น หลังจากมีการแช่แข็งถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะเอาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกมาละลายดู และมีการเลี้ยงต่ออีกนะครับเพื่อการยืนยันเลยว่าเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยสเต็มเซลล์ทั้งหมดเนี่ยจะมีการสมบูรณ์แบบอย่างสูงสุด สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับผม
เห็นว่ามีการทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยของไทย ในอนาคตจะมีการขยาย ในเรื่องของการวิจัยเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้ข้อมูลตรงนี้ได้อย่างไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าที่เราอ่ะเอ่อเราเรามีการทำงานทั้งในเรื่องของห้องทดลองนะครับกับในเอ่อในสัตว์ทดลองเรียบร้อยแล้ว กับตอนนี้ปุ๊บเราก็มีการทำการทดลองในคนเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งผ่านจะได้ทำทางการแพทย์นะครับโดยการรักษาข้อเข่าเสื่อมนะครับเนาะซึ่งทำกับมหาวิทยาลัยพระมงกุฎกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่เอ่อนครราชสีมาครับผมซึ่งอันนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเอ่อทำเพื่อคนไทยนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดใหญ่ในการเปลี่ยนข้อเข่านะครับผม จริงๆผมอยากจะบอกว่าสเต็มเซลล์ไม่ใช่เรื่องของความสวยงามนะสเต็มเซลล์เนี่ยคือทุกส่วนของร่างกายเราเนาะอีกพันปีเมื่อยังมีมนุษย์อยู่ทุกคนก็ยังมีสเต็มเซลล์อยู่สเต็มเซลล์ไม่ได้หายไปไหนเพราะมันเป็นจุดกำเนิดของทุกส่วนของร่างกายเราได้หมดเลยนะครับเนาะสเต็มเซลล์ไม่ได้เรื่องน่ากลัวสเต็มเซลล์อยู่ในตัวของเราเองทั้งหมดเลยนะครับการใช้สเต็มเซลล์เพื่อซ่อมแซมให้ร่างกายของเราอวัยวะต่างๆของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อซ่อมแซมภาวะความเสื่อมโทรมของร่างกายเวลาเราเป็นโรคเนี่ยผมบอกได้เลยเราเป็นโรคที่เกิดจากภาวะการติดเชื้อหรือภาวะอุบัติเหตุหรือฮอร์โมนที่สูญเสียไปหรือเป็นมะเร็งหรือเป็นก้อนเนื้องอกแต่ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยพวกเนี้ยมนุษย์เราสามารถรักษาได้หมดแล้วแต่อีกอันนึงที่มนุษย์เราไม่สามารถสร้างได้ซ่อมแซมได้คือภาวะความเสื่อม ความเสื่อมเนี่ยเบาหวานเกิดจากความเสื่อมอย่างเงี้ยครับความดันเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดอย่างเงี้ยครับพาร์กินสันหัวใจโตหัวใจขาดเลือดเบาหวานข้อเข่าเสื่อมทุกอย่างที่เราเห็นหมดเนี่ยมนุษย์เรายังไม่สามารถรักษาได้เบาหวานยังรักษาไม่ได้อย่างเงี้ยครับแต่เซลล์ของเรารักษาเราเองได้เพราะตอนเด็กๆเราไม่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆแล้วไม่เป็นข้อเข่าเสื่อมศักยภาพสเต็มเซลล์ของเรายังมีการสมบูรณ์สูงสุดนะครับนะเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์มีไว้เพื่อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับตอนที่เรายังแข็งแรงอนุภาพสูงสุดเก็บ master cell ของเราไว้ เพื่อที่จะเอามาใช้ต่อยอดให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปในอนาคตคนส่วนหนึ่งจะมาตอนที่เราเป็นไตวายไปแล้วหรือตับแข็งไปแล้วเซลล์ของเรามันโทรมจริงถ้าคุณมาห้องแลบเราคุณจะเห็นได้เลยว่าสเต็มเซลล์มันแบ่งตัวช้าจริงๆมันเปื่อยจริงๆมันโตจริงๆคือไม่ไม่สมบูรณ์แบบเลยนะครับเนาะแต่แล้วเราจะอยู่อย่างนั้นจริงๆเหรอนะครับเนาะแต่ถ้าเราสามารถมีเซลล์ของเราที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบจริงๆตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กแล้วมีการแช่แข็งไว้เนี่ยเราจะแช่แข็งไว้คุณเลยหกสิบปีเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องมีการจัดเก็บใหม่แล้วเพราะจากแค่สเต็มเซลล์ master cell เนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนได้เป็นพันล้านเซลล์หรือหมื่นล้านเซลล์ได้อย่างสบายๆเพราะณปัจจุบันเนี่ย เมดีซกรุ๊ปเนี่ยไม่ได้เป็นการเลี้ยงด้วยแบบธรรมเอ่อด้วยแบบใช้คนละเราเลี้ยงโดยใช้ระบบอัตโนมัติแบบ robotic ไปแล้วเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียที่เลี้ยงเพาะเลี้ยงเซลล์แบบการใช้ระบบของควอนตัมครับผม ปกติเราจะเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยได้จากทุกส่วนทุกอวัยวะนะทุกส่วนของเรามีหมดเลยครับทุกท่านนะครับเนาะแต่เรามักจะเก็บจากสิ่งที่เรามักจะทิ้งเสมอที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยครับแล้วสามารถเอาออกได้อย่างเงี้ยครับเราจึงเก็บจากรกอย่างเงี้ยครับเด็กจึงสามารถเก็บได้จากปลอดอย่างปลอดภัยสูงสุดนะครับเนาะอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยชอบเลยแล้วเราสามารถกำจัดทิ้งได้อย่างสบายๆเลยคือไขมันอย่างเงี้ยครับเราสามารถใช้แผลแค่สามมิลลิเมตรเนี่ยครับสามารถจัดเก็บไขมันได้เรียบร้อยแล้วและสามารถที่จะเอามาเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ของตัวเราเองได้เลยอย่างเงี้ยครับผมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นจากคนที่สนใจปุ๊บเนี่ยเราสามารถจัดเก็บสเต็มเซลล์ถ้าคุณยังแข็งแรงอยู่ควรจะจัดเก็บสเต็มเซลล์ณวันนี้ไปเลยถึงแม้คุณอายุแปดสิบปีก็ตามนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย lifespan ของสเต็มเซลล์ของเรามีชีวิตถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีจริงๆครับผม